ປ້າ ພີ່ໆ FC น้องเดียคิดว่ากระโดดเชือกสูงๆ กว่าจะได้เป็นพี่ทหารแต่ละคน ตอนแรกน้องเดียคิดว่าจะมีแต่ทหารหญิงไทยที่กว่าจะได้โดดแต่ละครั้งนี่ต้องกลัวและก็ยากที่สุดพี่ๆ FC เพราะว่าการกระโดดเชือกนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย มาดูพี่ทหารชายประเทศไทยกว่าจะได้กระโดดเชือกนี่ โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยพี่ๆ FC แล้วบอกได้เลยว่าขำสุดๆ เนาะ แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆ ทหารทุกคนเนาะ เป็นกำลังใจให้ผ่านตรงนี้ไปให้ได้เนาะ ໄປ ຕອນນີ້ນ້ອງເດຍຈະພາພີ່ໆ FC ไปຮັບຊົມຄລິບວິດີໂອພ້ອມໆກັນເນາະ ວ່າຈະເປັນຈັ່ງໃດ ໄປ.
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮ้ย มึงคือเฮ็ดหน้าเศร้าเด้อ ฮะ
ครับ
มึงเฮ็ดหน้าเศร้าเด้อ
ทำใจครับ
ทำใจ โอ้โด เดี๋ยว มึงสิไปไส มึงขึ้นมานี่ก่อน ขึ้นมา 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 เร็ว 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 โอ้ย ขาลอย มันสิตกบันไดนั่น ย่างไป ย่างไป พุ้นไปนั่ง อย่ามากอดบันไดอยู่นี่ มันสิตก ย่างไป เอาแล้ว เอาแล้ว บ่ลุกออกจากพื้นเลยบาด <laughs> เอาลุกขึ้น หายใจลึกๆ ลุกขึ้น หายใจลึกๆ ลุกขึ้น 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 หายใจลึกๆ
ເບິ່ງຄ່ະ.
ยืน ยืนขึ้น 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 ประคองหน่อย ประคองหน่อย
จับพี่หมูไว้ก็ได้ จับพี่หมูไว้ก็ได้
จับพี่หมูไว้ อุ้ย ครับ
มันสูง เดี๋ยว มองไปข้างหน้า พู้น พู้น แล้วก็มี หมู่เขากระโดดไปหลายแล้ว เดี๋ยวนี้ดิ ใจของนี่เลย เฮ้ย
มึงอย่าสั่นหลาย
เออ แม่น หมู่เขาโดดอยู่ 10 20 คนเลย
ແບບເລີ່ມຢ້ານ
เออ มองไปข้างหน้า
ครูเจนนะครับ ครูเจนเป็นครูควบคุม ช่วยครูควบคุมหอโดดนะครับ มาตรฐานครับ เออ มีจบครบเบิดนะครับ โดดมาเบิดแล้ว โดดมาเบิดแล้วนี่
ไม่ครับ
นี่ มึงอิหยังของมึงเนี่ย ให้เขาก่อกัน ขนาดช่างกูสวมปูนยังแอ่วมาโดดหออยู่ กูก็เลยว่า ไม่ปักได้อยากโดดมาว่าซั่น
จับไว้ เออ
พวกสวมปูนอยู่หั่นยังอยากโดดหออยู่
เออ เอาไว้พักก่อน พักก่อน
บ่ทันได้สิปล่อย มันเป็นเครื่องอันนี้คือ
เดี๋ยวทำแผลก่อน แต่ให้มึงยืนห้ามใจก่อน 1 นาที เอามา ยับเข้ามานี่ ยับเข้ามา ขอลบความกลัว 30 วินาที มา มองมาข้างหน้า อันนี้ให้โดดเลย ไม่ต้องรายงาน ไปข้างหน้าคุณ อย่ามอง
อย่ามองตาม อย่ามองตาม ไว้นะ อย่ามองตาม
จับไว้อย่างนี้
วางไว้
ระวัง ระวังระวังเชือกตี
ขยับมา
ขยับมา ระวังเชือกตี อันนี้นะครับ
ขยับมาอีก ขยับมาอีก ไปไกลเลย หลัง ขยับมาก่อน
ขยับไปอีก ขยับไปอีก
ต้องการตัด
เนี่ยมาทางหน้า อย่างเงี้ย มาข้างล่าง
ขอเวลาตัดสินใจโดด
มือจับเชือก มือจับไอ้สายไว้ดีๆ กำแน่นๆ เออ ห้ามปล่อยมือเด้อ
ปล่อยเอง ไม่ต้องห่วง มองไปข้างหน้า มันอยู่ที่การตัดสินใจแค่วินาที เข้าใจไหม เสี้ยววินาที โอเคไหม ไกลนะครับ ไกลเลย เอาขาซ้ายออก โดดต้องโดดข้างหน้า มันไม่สูง
อันนี้มา
ให้โดดเลย จะวางขันทอง เอาให้เสียงดัง
พอ อย่าเพิ่งนั่ง
เลยความกลัว แต่ว่า
พูดดังๆ ให้มันคลายความเครียด
พลทหารคุณนายวัชรศิลป์
พร้อมที่จะกระโดดหอ
พร้อมที่จะกระโดดหอสูง
30 ฟุต
30 ฟุต
แล้ว
แล้วครับ
คือครับคอย เออ
ผมไม่พร้อม
ไม่พร้อมครับ
พร้อม พร้อมดังๆ
เอามา นี่มองไปข้างหน้า ต้องโดดไปเยอะแล้ว
ต้องโดดแล้ว ต้องโดดแล้ว เอาตีนยันบ่ครับเอาใจซอยน้องครับ เอาใจซอยน้อง
เฮ้ย เรา
ตบมือ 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 เอาข้างล่างตบมือหน่อย ตบมือหน่อย ตบมือ เอาใจให้เพื่อนหน่อยเร็ว
เฮ้ย เดี๋ยวไปไหน
ขอให้พร้อม
พร้อม ดังๆ
ขอให้พร้อม
พร้อม เออ
เออ
ไป
โดดไม่โดด
โดด
โดด
เออ
ไป
โดด
โดด
โดด เออ ไปแล้ว ตบมือหน่อย ตบมือหน่อย
ตบมือนะ เอ้ย
นี่มาดูอีกผู้หญิง
กลัว
ไม่กลัว
กลัว
กลัว
ไม่กลัว
หนูมาพรุ่งนี้
ไม่ได้
มาได้
ไม่ได้
ขอพรุ่งนี้
ไม่เอา
ขอโดดพรุ่งนี้ได้ไหม
มาแล้วต้องโดด
ไม่โดดก็ได้
โดด
ว่าให้เพื่อนโดดให้
ไม่เอา เพื่อนโดดไม่ได้
โดดแทน
โดดแทนไม่ได้ เราโดดเอง เราต้องติดหอ ติดปีกเอง
หนูไม่อยากบินน่ะ ไม่อยากได้ปีก
พี่ตูนบอกว่าอยากเห็นคนไทยบินได้
หนูลูกครึ่งกัมพูชา
เขมรนะ
ไม่ใช่ครู หนูไปโดดพรุ่งนี้
ไม่ได้ ต้องโดด
พรุ่งนี้โดดได้
โดดไม่ได้ ไม่ได้
เขาซ้อมแล้วเขาไม่มานี่หรอก
ซ้อมแล้วก็ต้องโดด You okay?
No.
You okay?
I'm not okay.
Understand?
No.
Understand?
I don't have กระโดดหอ ครู หนูจะไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็น
หนูจะได้กลับกับเพื่อนใช่ไหม
กลับ
เหรอคะ
32 ครบ
ครูหนูไม่อยากโดด
โดดหนูต้องโดด
หนูเหงื่อออกแล้วหนูโดดไม่ได้
ไม่เป็นไรโดดได้เหงื่อออกมันไม่เกี่ยวอะไรกับโดดหอ
เอาครู
มันมาแล้ว
ซ้ายเท้าซ้ายนำครับ
มันมาแล้ว
ไม่เอา
เอา มันมาแล้ว
ครูขาเชือกมันดีใช่ไหมเนี่ย หรอ ครูหนูปวดฉี่
โดดนิดเดียวออกไปนิดเดียวมัน
ครู
ยืนนิ่งๆสิ
ครูอันนี้มันอันเล็กเกินน่ะมันล็อกไม่ได้ หรอ
มันล็อกได้
หรอครู ครู ครู ห้ามร้องใช่ไหม ครูอย่าเพิ่ง
เดินเดินเดิน
เอาขวาประตูขวาเท้าขวา
ครูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว
เท้าขวามาเท้าขวาเท้าขวา
โดดได้เหรอคะครูอย่าซุกอย่าซุกนะ
ไม่ซุกไม่ซุก
แน่นอน
ครูอย่าซุกหนูอย่าจับ
1 2 3แล้วโดนเลย
เยี่ยมมาก
พร้อม
พร้อม
พร้อมแล้วโดด
ยัง นับก่อน
1 2 3
4 5 6 7 8 9อย่าซุก
โดด
ไปแล้ว
ครับโดดแค่ไหนครับ โดดแค่ไหนครับ
โดดออกไปก็ฟุตเดียวฟุตเดียว
โดดเล็กน้อยฟุตเดียวกว่าประตูหน่อยก็พอแล้วโดดไปเยอะ ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวลุกมา
เนี่ยอย่างคนต่อไป
ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงสันฤทัยคำสมัติ
รุดมันเหรอ
ชั้นปีที่2โรงเรียนหนองหานวิทยาพร้อมที่จะรับการทดสอบกำลังใจ โดดหอ34 ฟุตแล้วค่ะ โดด
โอ้โหคนนี้เก่ง เก่งมากเลย
นักเรียน
ดึงไว้นั่นแหละ
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่จับสายรัดเอิกไว้บ่ต้องเศร้าซีไปจับหันจับนี่
นักเรียนขึ้นมานะครับให้จับสายรัดหน้าอกไว้ไม่ต้องไปเซาซีนู่นนี่นั่น
ขึ้นมามือบ่ต้องไปเศร้าใส่ไม้เศร้าใส่ตอกจับไปซื่อๆบ่ต้องห้องต้องให้
ขึ้นมานี่นะครับมือไม่ต้องไปควานหาใส่ไม้มือไม่ต้องไปควานหาใส่เสาไม่ต้องร้องไห้นะครับ
ขึ้นมาแล้วบ่ต้องไปหยุมบ่ต้องไปหยุมคู่ฝึกเขาปล่อยเขาจะบอกมันจะลงพร้อมกันเขาจะบอก
ขึ้นมาแล้วนะครับไม่ต้องไปเกาะคู่ฝึกเขามันจะลงไปพร้อมกันนะครับ
บาดนี้ลงไปแล้วแล้วนับพร้อม เข้าใจหอ
ทั้งนี้นั้นเวลากระโดดลงไปแล้วให้นับเลขด้วย เข้าใจไหมครับ
ทุกคนทราบ
ทุกคนทราบนะว่า อย่าให้คุณครูเขาต้องเดือดร้อนกันมา อยู่ข้างบนนี่มันเหนื่อย รีบกระโดดลงมา เข้าใจไหม
อยู่บ้านบ่
ไปไหน
แม่ไม่อยู่
สิไห้ก็สิหัวเดี๋ยวนี้
ไม่ ฝุ่นเข้าตา
บอกเลย
เสียชื่อบ้านครูบัดเด้ บ้านเดียวกัน
เอา เร็วๆ เร็วๆ เอาลุก
โอ้ย
มันมาแล้ว มันมา เห็นหลอก เห็นหลอกมา มันมาแล้ว
เอาเร็วๆ เร็วๆ เรียน
เอารายงาน
อย่าอะไร อะไร
ดิฉัน
ดิฉัน
นักศึกษาวิชาทหาร
นักศึกษาวิชาทหาร
หมาหรือแมวล่ะ
ตอนนี้
เร็วๆ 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 จะรีบโดด หิวข้าว
ขออนุญาตทดสอบกำลังใจ
โดยการกระโดดหอสูง
โดยการกระโดดหอสูง
34 ฟุตค่ะ
34 ฟุตค่ะ
พร้อม
แป๊บนึง ครูจับตรงไหน จับตรงไหน
จับตรงนี้แหละ เร็ว เร็ว
อย่าเหยียบ อย่าเหยียบตีนครูไหมล่ะ
ครูหนูปวดฉี่
โอ้โห พี่ FC เนี่ย คนนี้อะผู้ชายนะพี่ เขากลัว พี่เขากลัวไม่กล้าลง
บ่ได้เฮ็ดอีหยังอยู่
ขอมวยซ้อมก่อนได้ไหม
ภาษาอีหยังอยู่
ขอหนูงอยซ้อมก่อนได้ไหม อย่ามาต่อ อย่าเพิ่งต่อหนู ขอลง อุ้ย
บ่อยู่ บ่อยู่
หนูจะหลับตาแล้วหนูจะจับนี่แล้วครูค่อยอยู่นะ
ก็ไปยืนขอไว้ เอา
ห้ามอยู่นะ
เออ บ่อยู่ บ่อยู่
เดี๋ยวจับแบบไหน เดี๋ยว เอาเลย ทีเดียว เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาเลย เดี๋ยว ไปยืนประตู เห็นไหม เพื่อนนั่งรอแล้วนั่น
เอาเลย เอาไอ้ทีเดียว
โอ้โห สูงมากเลย ป้า พี่ๆ FC ได้ฟังแล้วเป็นจั่งใด ได้เห็นแล้วเป็นจั่งใด บอกได้เลยว่าขำไม่หยุดเนาะ พี่ๆ FC บอกได้เลยว่าพี่ทหารชายก็ย้านคือกันเนาะ ย้านความสูง เพราะว่าค่อนข้างที่จะสูงแฮงเติบเนาะ แต่ว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ทหารทุกคนเด้อ คลิปวิดีโอนี้พี่ๆ FC มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถเม้นเข้ามาได้เนาะ และคลิปนี้น้องเดียก็ขอฝากพี่ๆ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทั้งช่องน้องเดียสาวลาวแหน่เด้อ พ้อกันคลิปหน้า พ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี บ๊ายบาย